ขอบอกว่าสาวๆที่จูบคนรักที่ช่วงคอ คุณเป็นคนช่างคิดช่างฝัน มีความกระตือรือร้น และมนุษยสัมพันธ์ดี
สวัสดีค่ะ
กำลังเมาส์มอยกันอยู่เลย
มาแบบไม่ตั้งใจค่ะ
ดีนะที่ทำเป็นกระซิบกระซาบไม่งั้น
กำลังเมาส์มอย
เออ
ละเรื่องที่คุยกันแล้วก็เฮ้ย
ความลับแตกแน่เลยมาที่ข่าวนี้ค่ะเป็นข่าวที่ดีเหมือนกันนะคะกับ Ice Bucket Challenge เนี่ยปกติทั่วไปเนี่ยก็จะเอาน้ำแข็ง
ค่ะ
จ้ะ
ผสมน้ำมาสาดใส่ตัวเราเพื่อเป็นการรณรงค์นะคะแล้วก็เป็นการทำบุญนะคะให้กับผู้ที่มีโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะที่ประเทศอินเดียทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วประชากรเขาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีการแบบว่าขาดอาหาร
ค่ะ อืม
มีผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะคนนี้เนี่ยชื่อว่ามันจูลัถาคารานิธีค่ะ คนนี้เนี่ยเป็นคนที่คิดไอเดียมาดีมาก
แล้วยังไงอ่ะ
Ice Bucket Challenge เขาเปลี่ยนเป็น Rice Bucket Challenge
อ๋อ
คือเป็นการที่คุณเนี่ยช่วยกันท้าและช่วยกันแชร์ค่ะเอาข้าวไปบริจาค
เออ ค่ะ อ๋
อ๋อ
ปกติบริจาคเงินใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยเป็นการบริจาคข้าวสารหรือข้าวสวยค่ะ1ถังให้กับคนจนในชุมชนต่างๆและที่สำคัญนะคะ
อ อืม
Ice Bucket Challenge เราก็รู้ดีว่ามันเป็นการที่แบบว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องเสียน้ำไปเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าประหยัดทรัพยากรด้วยนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะช่วยผู้ที่หิวโหยได้อีกหนึ่งทางนะคะซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์ข้อความไปเนี่ยนะกับการที่ทำบุญของเธอเนี่ยนะ
จริงนะ เนาะ อืม ค่ะ
Rice Bucket Challenge นะคะมีคนรับคำท้าแล้วภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ150 คน
อ
โอ้โ
คือ
ืม
ห
มันสร้างกุศลนะแล้วก็เป็นสิ่งที่มันไม่ได้สิ้นเปลืองอ่ะ
ใช
อืม
คือคนบางคนเนี่ยข้าวสารเขายังไม่เคยได้ทานเลยว่ามันเป็นยังไง
่
จริง
ค่ะ
หรือข้าวหอมมะลิดีๆที่เราทานแล้วเราทานไม่หมดกันเนี่ยทุกวันนี้มันมีค่ามากขนาดไหนกับคนในชุมชนหนึ่งที่เขาไม่เคยรับรู้
เนาะ มีข้าวกินโอ้
รสอะไรแบบนี้เลย
ค่ะ
บางทีมันมีคุณค่ามากกว่าเงินที่เขาได้มาอีก
อืมเข้าใจเลยอ่ะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยนะคะเธอเนี่ยแหละเป็นคนต้นคิดนะคะกับ
ค่ะ
Rice Bucket Challenge ตอนนี้ก็กำลังโด่งดังมากที่ประเทศอินเดียค่ะเพราะว่ามีแบบว่าหลายคนที่อาจจะเป็นอยู่ในชุมชนแออัด
ค่ะ ใช
นะไม่มีอาหารทานก็ตอนนี้ก็แค่หนึ่งถังอ่ะ
่
อืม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 
กินได้ตั้งกี่มื้อ
ใช
อืม
เป็นสิบสิบมื้อเลยอ่ะ
่ คือเป็นข้าวสารนะไม่ใช่แบบว่าข้าวปรุงสุกแล้วบริจาคอะไร
จริง แล้วพอ
ใช่
อย่างนี้
หุงมามันก็เยอะขึ้นไง
ใช่
แล้วในไทยมีแล้วนะแต่อาจจะยังไม่ได้โด่งดังมากมายพระอาจารย์ประสงค์ชื่อพระอาจารย์ประสงค์ปริ
ค่ะ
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 ปุณโญ
ค่ะ
ขึ้นใน Facebook คือลูกศิษย์ทำให้เหมือนกันว่าท้าให้ไปนวดแม่ล้างเท้าให้แม่
อื
แล้วถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ขอให้นำเงินให้แม่ทุกเดือนเดือนละพัน
ม อ๋อ
<laughs> ท้านวดเท้าล้างเท้าให้คุณพ่อคุณแม่แล้วกราบเท้า
อ๋อ
Foot Massage Challenge
เดี๋ยวพี่เก็บไปบอกภาษาอังกฤษพระอาจารย์ดีกว่าพอเป็นภาษาไทยมันเลยไม่ไปไกลใช่อะไรนะจะอีกทีสิ
นวดเท้าคุณแม่ใช่ไหมเออ Foot Massage Challenge
ได้เลยตัวเอง
มีคำอะไร bucket bucket เข้ามาด้วยได้ไหมคะจะได้ยินจะได้
ท้านวดเท้า แม่ นี่กำลังคิดอยู่คิดไม่ออก
เป็นเหมือนกับหย่อนกระปุกออมสินให้แม่
มันไม่ได้นะมัน
เอาเถอะนะ ค่ะ
โอเคมาดูข่าวต่อไปมาลีเริงระบำนะคะพี่ไก่แหมจำได้อลังการดาวล้านดวงเรื่องนี้
ค่ะ แหมอย่าชมกันเลยแค่นี้แหมก็อลังการเล็กน้อยเอง
ค่ะไก่วรายุทธค่ะ
คนละไก่
หรือว่าไก่ภาษิตคะ
ก็พูดถึงแหวนที่มันอลังการไม่ใช่แหละ
ไม่ใช่ หุยน่าอก
นี่
อุ้ยตายแล้ว
น่าใจ
เรื่องนี้เนี่ย
น่าดูจังเลยค่ะ
คือมันคอนเซ็ปต์มันคล้ายๆอลังการดาวล้านดวงเลยนะคะเพราะว่าเป็นการประกวด The Superstar ค่ะเขาเนรมิตสตูดิโอช่อง 3 หนองแขมเซตฉากให้ยิ่งใหญ่เลยนะคะเหมือนกับการประกวดเรียลิตี้ระดับโลกแสงสีเสียง
นะ อืมอืม
Special Effect ตระการตานะคะแล้วก็มีสาวเบสชนิดาภาค่ะแล้วก็นักร้องตัวจริงอย่างปุยฝ้ายแล้วก็นี่นางเอกของเราน้องแพทนะคะแพทริเซียกู๊ดเนี่ยนะคะโชว์เสียงจริงด้วยร้องเพลงแบบออกแนวทันสมัยหน่อยแต่ว่าคนอื่นก็จะมีแนวของตัวเองนะคะอย่างน้องเบสนิดาภาเนี่ยนะคะก็จะร้องเพลงอีกประเภทหนึ่งน้องปุยฝ้ายร้องลูกทุ่งสาวแพทย์บอกว่าฉากนี้ตั้งใจมากที่สุดเลยเพราะว่าคืออินอะเหมือนแบบกำลังประกวดจริงๆมีคู่แข่งหลายคนด้วยนะคะที่จะต้องประกวดกันในงานนี้ก็จะมีพระเอกอย่างสนยุคค่ะแจ็คเมทัศน์พี่โอ๊ตวรวุฒิแล้วก็พี่ไก่วรายุทธด้วยแหมนี่ปุยฝ้ายร้องลูกทุ่ง
ปุยฝ้ายเขา AF อยู่แล้วไง
ใช่ค่ะทุกคนร้องเสียงจริงหมดเลยนะคะพี่ไก่กับพี่โอ๊ตนี่มาเป็นสาวประเภท2พี่โอ๊ตนี่แกเล่นเป็นสาวประเภท2บ่อยนะคะจนเรารู้สึกว่าแกเหมือนมากเลยพี่ไก่นี่แกก็จัดเต็มเหมือนกันเพราะแกบอกว่าเรื่องนี้หลายคนคิดว่าแหมงานหมูหมูงานง่ายเพราะว่า
อืม อืม
ค่ะ
แกถนัดแบบนี้อยู่แล้วแต่แกบอกโอ้โหไม่ง่ายเลยนะเพราะรายละเอียดทุกอย่างนี่ต้องแบบว่าถี่ยิบต้อง
เยอะมาก
ใช่ไหม
อลังการจริงๆนะไปฟังเสียงพี่ไก่ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นจุดเด่นและจุดขายของละครเลยโชว์อันนี้เพราะว่ามันไม่เหมือนกับรายการที่เราทำอยู่ตลอดเราทำการประกวดละครเราก็ต้องทำให้เป็นละครเพราะฉะนั้นต้องทำให้เยอะให้ดูแปลกตากว่าการประกวดอันนี้เป็นอะไรที่คิดมากแล้วก็หนักใจกับตัวเองอารมณ์ประกวดตรงนี้โชว์ตรงนี้จะไม่เหมือน
แต่ทางของนางนะ
Star Stage เพราะมันเป็นอารมณ์ของตัวละครที่อยากเอาชนะซึ่งกันและกัน แต่ไม่ได้มาโชว์ด้วยความสวยงามมันโชว์ด้วยฉันต้องชนะฉันต้องได้ฉันต้องนี่และยิ่งเปิดเรื่องนางเอกเนี่ยฉันเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วต้องสวยต้องดีต้องเด็ดอันนี้ต้องจัดเต็มเพราะว่า เราแบบอลังการดาวล้านดวงเดี๋ยวคนว่าเอาว่าเฮ้ยทำไมไม่ดาวล้านดวงเลยยังไงคำนี้ก็ยังอยู่ในหัวใจของผู้ชมเพราะฉะนั้นละครไก่ถ้ามีโชว์งี้ก็จะไม่ทิ้งคำว่าอลังการดาวล้านดวงค่ะ
นี
ค่ะขาดแด่นเซอร์หรือเปล่าคะพวกเราสี่คนพร้อมนะคะพี่ไก่
นี่วันนี้กลายเป็นเชียร์ลีดเดอร์ วันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้
ฮะ ไม่ได้แล้วนะเป็นปัมปัมเกิร์ล
ใช่
จริงเต้นคล่องทุกคน
เออใช่
นะคะวันพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามรายการ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงถึงผู้หญิงให้ได้เราจะคุยกันถึงเรื่องของพลังแห่งขิงกินยังไงให้สวย
ขิง ค่ะ
ผิวพรรณเปล่งปลั่งกินยังไงให้ผอมกินขิงลดความอ้วนกินยังไงให้สุขภาพดีเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาบอกทั้งหมดเลย
ค่ะ ดีมาก
ในรายการวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้นะคะขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของพวกเราจาก CK Calvin Klein นะคะ Surround Object แล้วก็เครื่องประดับสวยๆด้วยจาก Gem Piece by ชูชัยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตซดโฮกก่อนนะคะต้มโคล้งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันกับ
ค่ะ
โอ้
ขิง สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ